จุดเริ่มต้นนะครับก็มาจาก ที่ ตัวผมเนี่ยได้ไป ได้ดู งาน Stone Free ของค่าย Panda Record ที่จัดที่เขาไทยล็อก ที่สถานที่ที่จัด indyrimpha แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจที่ว่าจุดประกายเรื่องสถานที่ของจังหวัดสระบุรี ที่ว่าเอ้ยสถานที่จังหวัดสระบุรีมีสถานที่สวยๆ ขนาดนี้ด้วยเหรอแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือ แรงบันดาลใจอย่างคือว่าจากการที่ตัวผมชอบเรื่องดนตรีแล้วก็ได้ไปดูเทศกาลดนตรี ไม่ว่าจะเป็นงานแฟต ไม่ว่า จะเป็นงานอะไรต่างๆมากมายที่ผ่านมาแล้วก็เคยมีความฝันว่า ถ้ามีโอกาส ก็ อยากจะมีเทศกาลดนตรีดีๆ สักเทศกาลหนึ่งในจังหวัดสระบุรี แล้วก็ได้มีโอกาสได้ ทำตามความฝันให้มันเกิดขึ้น ก็คือที่เขาไทยล็อก แล้วก็ อยากให้มัน เป็นประเพณี แล้วก็ ที่ทุกคนที่รักดนตรีในจังหวัดสระบุรีแล้วก็ ในจังหวัดอื่น ได้มารู้จักสถานที่แห่งนี้ในจังหวัดสระบุรีแล้วก็ได้มามีวันเวลาดีๆร่วมกัน ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของเทศกาลดนตรีบ้านสุรพงษ์สระบุรี Music Festival indyrimpha ครั้งที่ 1
บ้านสุรพงษ์
บ้านสุรพงษ์ บ้านสุรพงษ์ครับ บ้านสุรพงษ์
ว่าจะเล่นออกมาเป็นไงนะเพราะเราเริ่มเมาแล้วเหมือนกัน ก็ชื่อวงเราบอกอยู่แล้วนะจิตเวชนะอย่าเอาอะไรมากกับพวกเรานะ ยังมาสายอยู่เลยนะ
ตอนนี้ช่วงหัวค่ำครับ ก็ คิดว่าถ้าดึกอยู่นี้ก็น่าจะคนจะเยอะกว่านี้
I will take you there, sorry for I have to stay. Yo, yo, oh my love, baby, come and please be mine. Don't let me wait, so I want you always stand and please be but To try, I won't make you cry. Oh, please say yes, let do what we here to do. Hear my please, can you see? We can be.
ช่วยตบมือตบมือ ตบมือตบมือสุดท้ายนะตบมือมาตบมือมาตบมือมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาร์มี่เซนี่ส่งเสียงดังๆให้วงเซิร์ฟแล้วไปดูด้านนี้หน่อยมา ตบมือมาตบมือมาตบมือมาเฮ้ยเฮ้ย one two one วันที่เราได้พบกันเป็นวันสำคัญ ทุกๆวันในยามที่ความฝันอยากมี Let's go!
ครับก็ในโอกาสนี้ขอให้ น้องๆลูกๆหลานๆที่มาร่วมในงาน indyริmpha ครั้งหนึ่งนี้ให้มีความสุขมีความสนุกสนานตลอดค่ำคืนอย่างนี้นะครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
บ้านสุรพงษ์บ้านสุรพงษ์บ้านสุรพงษ์
ผมทุกคนขอบคุณทุกคนที่นี่มากๆที่เคยฟังเพลงเราไม่เคยฟังเพลงเราเคยดูเราไม่เคยดูเราผม ขอบคุณมากๆที่มายืนกันอยู่ตรงนี้นะครับตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ ดีใจมากที่ได้มายืนงาน ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เพลงต่อไปเป็นเพลง ของเราเองนะครับ ชื่อเพลงว่าหลงครับ
ฉันไม่ได้มา ความรัก ฉันก็เคย ใจฉันร้อนอะไร แต่ใจมันยังไม่เคย แต่แล้วก็เริ่มลา ใจฉันนั้นเริ่มกลัว กลับไปที่ทางเก่า ที่มันเคยจะรัก ก่อนไหนมัน
ก็สำหรับ
แฟนๆที่อยู่ในที่นี้ที่บ้านสุรพงษ์ด้วยกันตอนแรกไม่แน่ใจว่าบ้านสุรพงษ์เป็น
บ้านสุรพงษ์ ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นบ้านของคุณสุรพงษ์
บ้านของ เป็นบ้านของพี่สุรพงษ์หรือใครสักคนหนึ่งแต่ว่า
แต่เป็นร้านอาหารเป็นร้านของคุณสุรพงษ์
ก็ อิจฉานะครับที่มีบ้านที่พื้นที่ใหญ่ขนาดนี้มี
ใหญ่ขนาดนี้ ยังไม่เห็นตัวบ้านเลยตอนนี้
ใช่มีหินผาด้วยแล้วก็ อยากให้ช่วยกันดูแลบ้านต่อไปนานๆครับช่วยกัน ทำให้มันน่าอยู่
ก็ฝากแม่บ้านสู้ๆ
<laughs> ก็ขอให้รักกันนานๆครับขอบคุณครับ
ผมฟังเสียงชาวสระบุรีดังๆทีนึง คนที่ส่งเสียง เมื่อสักครู่ กระโดดด้วยกัน ชูสองมือขึ้นมา ใครไม่ชูสองมือผมขอให้รถมอเตอร์ไซค์หาย คนหนึ่งทำเวลาฉันให้
ตบมือด้วยกันครับเป็นเกียรตินะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับแสงมือกลองคนใหม่ของเราหน่อยครับ ขอเสียงให้บอสจากเดอะป๊อปคอร์นหน่อยฮะ ขอเสียงให้โจ ของเราหน่อยฮะ ขอเสียงให้ผู้ชายคนนี้ทีเลย
ติเคยมาเล่นที่เป็นร้านใช่ไหมส่วนใหญ่แล้วก็ตอนแรกบอกว่ามี festival ไม่แน่ใจแต่ว่ารู้สึกว่าอันนี้ก็มีกิจกรรม
นึกภาพไม่ออกว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะ
ที่เกี่ยวกับดนตรีเกิดขึ้นเยอะอะไรเงี้ยครับก็ถ้ามีโอกาสก็จะพยายามไปร่วมจอยในทุกๆที่ได้อะไรเงี้ยแต่ตอนมาก็แอบเซอร์ไพรส์นิดนึงว่าอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแล้วมันก็เป็นผาเป็นเหมืองเก่า
อยากเห็นตอนกลางวันเนาะ
ใช่ครับ
ว่ามันจะสวยขนาดไหน
ก็
เต้นรำด้วยกันส่งเสียงคนที่เต้นรำกับเราทีหนึ่ง
ก็สำหรับตัวผมก็ต้องขอขอบคุณ ทุกๆฝ่าย ทุกๆคนที่เข้ามาเที่ยวงานแล้วก็ ทุกๆคนที่มามีส่วนกับงานนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ดีใจมากที่ว่างานจบลงด้วยดีแล้วก็เสียงตอบรับกลับมาดีมาก นะครับในส่วนที่ งานเกิดขึ้นมาได้ จนจบเนี่ยมันจะมีส่วนผิดพลาดสำหรับงานครั้งแรก ก็ต้องขอโทษไว้ตรงนี้ด้วยแล้วก็จะพยายามปรับปรุง ทำให้ดีที่สุด นะครับ
บ้านสุรพงษ์ทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าแล้วก็ ทีมงานสตาฟทีมงานเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มาร่วมสร้างปรากฏการณ์ ของเทศกาลดนตรีครั้งแรกของจังหวัดสระบุรีไม่ว่าจะเป็นน้องๆศิลปิน ทุกๆวงแล้วก็ทาง พี่เสกรัชดาที่มาจัดเวทีเมืองเลเก้แล้วก็ ทีม ดีเจพัท BKK ที่มาสร้างความสนุกในโซนผับ
บ้านสุรพงษ์ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามามีส่วนร่วมณตรงนี้ ขอบคุณจริงๆ สิ่งที่มันจะเกิด ได้ไม่ใช่เฉพาะ ต้อม หนึ่งตั้มสามคนเลย มันเกิดได้เพราะ ทุกคน
ก็ดีใจครับยินดีด้วยแล้วก็ขอบคุณชาวสระบุรีที่ ขอบคุณมาก ร่วมกันสร้างกิจกรรมดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นมา ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มีครั้งที่ 2 3 4 ต่อไปแล้วกันครับก็
ส่งข่าวนะถ้าเราว่างเรามาเล่นด้วย
มีโอกาสก็เดี๋ยวจะเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ต่อไปแน่นอนขอบคุณทุกคนมาก
ดีใจครับในส่วนที่ว่างานจบแล้วมีคนมาเรียกร้องขอให้ทำต่อ ก็ครั้งต่อไปครับพบกันแน่นอนจะดีกว่านี้ครับ
ที่สำคัญที่สุด ขอบคุณทุกๆคน ที่มาร่วมเทศกาลดนตรี indyริmpha ซึ่งผมไม่คิดเลยว่า ทุกคนจะมาร่วมงานกันมากมายขนาดนี้แล้วก็อยากจะให้มาร่วมกัน อีกปีที่2ปีที่3ที่4ที่5ที่6มาร่วม สร้างวันเวลาดีๆร่วมกันในปีต่อๆไปก็ขอขอบคุณทุกๆคนด้วยที่ทำให้มันเกิดขึ้นมาแล้วเราก็สัญญาว่าเราจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ ในครั้งต่อๆไป
ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ ขอพูดแทนเลยว่า หนึ่ง ต้อม ตั้ม ขอบคุณทุกคน งานนี้ จะผิดพลาดอะไรก็แล้วแต่ แต่ขอ ให้ทุกคนรับรู้ไว้ว่า ผมรักคุณ จบ
เป็นเกียรตินะครับนี่เป็นเทศกาลริมผาครั้งแรกที่สระบุรี เราจะย่อตัวกระโดดพร้อมๆกันครั้งสุดท้ายของวงเรานะ ย่อตัวลง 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 นับหนึ่งถึงสี่กระโดดได้ถึงสองฟ้า
วันไหน จะเก็บเวลาที่ดีไว้กับฉันเราได้ร้องเพลงด้วยกัน เป็นบทเพลงในใจที่เราร้องมันไปพร้อมกัน วันไหน จะเก็บเวลาดีไว้กับฉันเราได้ร้องเพลงด้วยกัน เป็นบทเพลงในใจที่เราร้องมันไปพร้อมกัน